ครับทุกคนสวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ AJ นะครับ
Power Your Confidence ครับ
มาชมบรรยากาศกันนะครับ
วันนี้เราอยู่ที่นี่เรามาทำอะไรนี่ก็เข้าได้เลย
ทีละค่ะ
อันไหนพูดวันนี้ พูดแล้วกันคนเนี้ย
ไม่พูดวันนี้เรามาทำอะไรที่นี่
ถือได้
อ๋อพูดคุยฝากติดตามด้วยนะคะ
แล้วอะไรนะ
Power Your Confidence
เอาอะไรนะ Power Your Confidence แล้วก็อะไรนะ
ไม่มันจะมี
ภาษาไทย
ว่าเปลี่ยน 2024 อะไรอย่างเงี้ย
ก็พี่เฟิร์นพูด
ฝากติดตามเวอร์ชันใหม่ไง
ก็บอก AJ เร็วๆนี้ก็ได้ไม่ต้องพูด2024ก็ได้บอก AJ เร็วๆนี้จะมีการแปลงครั้งยิ่งใหญ่ติดตามกันนะคะอะไรเงี้ยแล้วก็ power your confidence อะไรเงี้ยทีละท่อน
Power Your Confidence เขาต้องพูดของกัน
ใช่สามคนแล้วก็ power คู่กับ power ด้วย
ให้สโลแกนเดี๋ยวแยกกันทีหลัง
ได้
โอเค
เอาเข้าตอนแรกก่อนแล้วก็ฝากว่าเร็วๆนี้ AJ จะมีการเปลี่ยนแปลงแค่นั้นแล้วก็จบก่อนโอเคครับ
ดู
โอเคครับ3 2 1
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะพวกเรา Miss Grand Thailand 2024 นะคะ อยู่ที่ AJ ค่ะ วันนี้นะคะ เราเข้ามาขอบคุณสปอนเซอร์กันนะคะ ก็หวังว่า AJ จะเป็นสปอนเซอร์เราในทุกๆปีเลยนะคะ
ก็ฝากติดตาม AJ ด้วยนะคะ เพราะว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ค่ะ
โอเคครับ
แล้วก็ Power Your Confidence
ต้องพูดภาษาไทยด้วยไหมจ๊ะ
พูดภาษาไทยด้วย
ขอต่อจากเมื่อกี้นิดนึงครับทาง AJ จะมี product ใหม่มีรถอะไรใหม่ยังไงก็ขอไปฝากติดตามด้วยครับโอเคครับ3 2
ทาง AJ จะมี product ใหม่หรือรถอะไรใหม่ฝากติดตามด้วยนะคะ
โอเคครับแล้วก็ AJV Power
AJ
Power your confidence พลังความมั่น ใจสู่จุดหมายที่คุณเลือก
พลังความมั่นใจสู่จุดหมายที่คุณเลือก
สามสอง
AJEV
Power your confidence พลังความมั่นใจสู่จุดหมายที่คุณเลือก
ขออีกครั้งหนึ่งครับปาล์มขออีกนิดนึงขอโลโก้ AJ ข้างบนด้วยค่ะประโยคเดิมเมื่อกี้ประโยคสุดท้ายที่บอกว่า power your confidence พลังความมั่นใจสู่จุดหมายที่คุณเลือกแบบนี้เลยโอเคค่ะ
AJEV Power your confidence
โอเคครับสามสอง
สู่จุดหมายที่คุณเลือก
AJEV Power your confidence พลังความมั่นใจสู่จุดหมายที่คุณเลือก
โอเคครับได้ครับเพิ่มหน่อยไหมเพิ่มหน่อยไหม
เขาเลิกใช้น้ำมัน
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
เอามาแล้ว
ไลฟ์กอง
AJEV Power your confidence
พลังสู่จุดหมาย
พลังความมั่นใจ
อ๋อ
สู่จุดหมาย
พลังสู่อะ
พลังความมั่นใจ
พลังความมั่นใจ
สู่จุดหมายที่คุณเลือกบรึ้นบรึ้น
ค่ะ
คือไลฟ์ช้าไป
เออ
เสร็จกันแล้ว
เขาเสร็จกันแล้วอ่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะก็มาขอบคุณสปอนเซอร์ค่ะ
ที่ AJEV ค่ะ พลังสู่จุดหมายที่
พลังความมั่นใจ
พลังความมั่นใจสู่จุดหมายที่คุณ
ก็ฝากติดตาม AJ ด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในปี 2024 นี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะมีอะไรบ้างคะใบมิน
รถ
โลโก้ใหม่
โลโก้ใหม่ อุปกรณ์ใหม่ ผลิตภัณฑ์ใหม่ แล้วก็รถใหม่
ก็คือลดการใช้น้ำมันมากขึ้นค่ะ เพราะว่าเขาเปลี่ยนคอนเซปต์เป็น AJEV แล้ว
ก็ใบเฟิร์นก็มีโอกาสได้ลองขับแล้วค่ะที่ภูเก็ตบึ้นบึ้น
แล้วพี่หลินก็มีโอกาสได้ซ้อนแล้วค่ะ
เกือบหงายหลังเลยค่ะ เพราะว่าเครื่องแรงมากต่อให้เป็นไม่มีน้ำมันค่ะ
แรงไหม
อันนี้ยังไม่ได้ลองแต่อยากได้สักคันไปลองค่ะ
ไปยืมพี่หลินขับได้ไหมคะ
คนละคันดีกว่าค่ะ เพราะว่า AJ ของแท้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เท่านี้
สำหรับวันนี้พวกเรา33 Miss Grand Thailand ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ
แล้วจบจริง
จบเลย